คุณเคยคิดไหมว่าครอบครัวที่ดูสมบูรณ์แบบอาจมีความลับที่ไม่มีใครกล้าพูดถึง วันนี้ฉันจะพาคุณไปรู้จักเรื่องราวของหญิงสาวคนหนึ่งที่ค้นพบความจริงที่เปลี่ยนชีวิตทั้งครอบครัวไปตลอดกาล สิ่งที่เธอเจอ ไม่ใช่แค่ความลับ แต่เป็นบทเรียนที่ทำให้เธอมองคำว่าครอบครัวไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ดูให้จบแล้วคุณจะได้คำตอบที่อาจทำให้คุณกลับไปมองบ้านของตัวเองต่างออกไป บ้านไม้สองชั้นหลังเก่าตั้งอยู่เงียบๆท่ามกลางสวนมะม่วงที่ร่มรื่น แสงแดดยามเช้าส่องลอดช่องหน้าต่างเข้ามา ทำให้ฝุ่นที่ลอยในอากาศดูเหมือนประกายเล็กๆ มินตราเดินกลับบ้านหลังจากทำงานเสร็จ เธอรู้สึกเหนื่อยและใจว้าวุ่น ในหัวมีคำถามที่ไม่เคยกล้าถามใครในครอบครัว ตลอดชีวิตมินตราเชื่อว่าเธอเติบโตมาในครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ พ่อทำงานหนักแม่คอยดูแลบ้าน และพี่ชายก็ปกป้องเธอเสมอ แต่บางครั้งเธอสังเกตเห็นแววตาเศร้าของแม่เวลาที่ไม่มีใครมอง เช้าวันหนึ่งขณะเก็บของในห้องเก็บเอกสาร เธอเจอกล่องไม้เก่าที่ถูกเก็บไว้ในมุมลึกสุด ฝุ่นจับหนาเหมือนมันไม่ได้ถูกเปิดมานานหลายปี หัวใจของมินตราเต้นแรง เธอรู้สึกเหมือนกำลังจะพบอะไรบางอย่าง ที่อาจเปลี่ยนวิธีที่เธอมองครอบครัวไปตลอด เธอค่อยๆเปิดกล่อง ข้างในเต็มไปด้วยจดหมายและรูปถ่ายเก่า บางซองจ่าหน้าถึงชื่อของพ่อ แต่มีลายมือที่เธอไม่คุ้น มือของเธอสั่น เธอหยิบจดหมายฉบับหนึ่งขึ้นมา ตัวอักษรที่ซีดจางเล่าเรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่ง ที่เขียนถึงพ่อด้วยความคิดถึงและความรัก มินตรารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน ใครคือผู้หญิงคนนี้ และทำไมแม่ถึงไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย เสียงฝีเท้าของแม่ดังขึ้นจากทางเดิน มินตรารีบเก็บจดหมายกลับเข้าไปในกล่อง แต่หัวใจของเธอยังคงเต้นแรง เธอรู้ว่าเธอไม่สามารถเก็บความสงสัยนี้ไว้ได้อีกต่อไป เธอต้องถามความจริง แต่เธอก็กลัวว่าจะทำให้ครอบครัวเปลี่ยนไป เมื่อแม่เปิดประตูห้อง แววตาของแม่จับจ้องไปที่กล่องไม้ในมือของมินตรา แววตานั้นเต็มไปด้วยความตกใจและความกลัวที่ปิดไม่มิด แม่เดินเข้ามาช้าๆ นั่งลงตรงข้ามมินตรา และพูดเพียงประโยคเดียว หนูเจอแล้วใช่ไหม มินตรานิ่ง เสียงในใจเธอเต็มไปด้วยคำถาม และนี่คือจุดที่ชีวิตของเธออาจไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป มินตรากำลังนั่งอยู่บนพื้น มือยังคงวางบนฝากล่องไม้ หัวใจของเธอเต้นแรงจนแทบจะได้ยินเสียงชัด แม่ค่อยๆเดินเข้ามาใกล้ น้ำเสียงที่แม่ใช้ไม่ใช่เสียงที่มินตราเคยได้ยิน มันเต็มไปด้วยความกลัวและความระวัง แม่อยากให้หนูฟังให้จบก่อนนะ แม่พูดด้วยเสียงแผ่วเบา แววตาของแม่สั่นไหว ราวกับกำลังต่อสู้กับความทรงจำที่เจ็บปวด มินตรานั่งนิ่ง แต่ในใจเธอเต็มไปด้วยคำถาม ทำไมแม่ถึงดูหวาดกลัว ทำไมเรื่องราวในจดหมายถึงไม่เคยมีใครบอกเธอเลย แม่ถอนหายใจยาว แล้วเริ่มเล่าเรื่องราวที่มินตราไม่เคยได้ยิน ก่อนที่หนูจะเกิดครอบครัวเราผ่านเรื่องยากลำบากมาก พ่อกับแม่เคยแยกกันอยู่ช่วงหนึ่ง พ่อเดินทางไปทำงานที่ต่างจังหวัดหลายเดือน ตอนนั้นเรามีปัญหากันบ่อย มินตราเงียบ เธอไม่เคยคิดว่าพ่อกับแม่เคยแยกกัน เธอเติบโตมากับภาพครอบครัวที่ดูสมบูรณ์ เต็มไปด้วยรอยยิ้มและเสียงหัวเราะ แม่ก้มหน้าลง มือของแม่สั่นเล็กน้อย ในช่วงเวลานั้นพ่อได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่ง เธอเป็นเพื่อนร่วมงานที่คอยให้กำลังใจพ่อ เพราะตอนนั้นพ่อรู้สึกโดดเดี่ยวมาก และมันทำให้พ่อทำสิ่งที่แม่ไม่คิดว่าเขาจะทำ น้ำตาของแม่เริ่มเอ่อ มินตราไม่กล้าพูดอะไร เธอรู้สึกเหมือนโลกที่เธอเคยรู้จักกำลังเปลี่ยนไป จดหมายพวกนั้นเป็นของเธอคนนั้น เธอเขียนถึงพ่อแม้หลังจากที่เรากลับมาอยู่ด้วยกัน แต่พ่อเลือกครอบครัว พ่อเลือกกลับมาหาแม่และหนู แม่เงยหน้าขึ้นมองลูกสาว แม่ไม่เคยอยากให้หนูต้องรู้เรื่องนี้ เพราะแม่อยากให้หนูโตมาโดยไม่สงสัยในความรักของครอบครัว แต่เมื่อหนูเจอกล่องนี้แล้ว แม่คิดว่ามันถึงเวลาที่หนูควรได้รู้ความจริง มินตรานิ่งไปนาน ในใจเธอเต็มไปด้วยความสับสน เธอรักพ่อมาก แต่ตอนนี้เธอรู้สึกเหมือนความไว้ใจที่เธอมีเริ่มสั่นคลอน เธอลุกขึ้นเดินออกไปนอกห้อง อากาศยามเย็นเย็นสบาย แต่เธอกลับรู้สึกอึดอัด เสียงจักจั่นร้องระงมอยู่รอบๆบ้าน ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนสีเป็นส้มเข้ม มินตรานั่งลงใต้ต้นมะม่วง มองท้องฟ้าที่กำลังเปลี่ยนแปลง เหมือนกับหัวใจของเธอ เธอคิดถึงพ่อ คิดถึงวันที่พ่อพาเธอไปสวนสนุก คิดถึงเสียงหัวเราะของพ่อเวลานั่งกินข้าวพร้อมกัน ความทรงจำเหล่านั้นยังคงชัดเจน มันทำให้เธอสับสนมากขึ้น ไม่นานพ่อก็กลับมาถึงบ้าน เสียงรถจักรยานยนต์ดังมาจากหน้าบ้าน มินตรายังนั่งเงียบ แม่เดินออกมาบอกพ่อว่าเธอรู้ความจริงแล้ว พ่อเดินมาหาลูกสาว สีหน้าพ่อเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด หนูรู้หมดแล้วใช่ไหม เสียงพ่อสั่น เหมือนคนที่กำลังจะสูญเสียสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิต มินตราเงยหน้ามองพ่อ น้ำตาเริ่มไหล ทำไมพ่อถึงทำแบบนั้น เสียงเธอสั่นเครือ พ่อนั่งลงข้างๆ ถอนหายใจลึก พ่อผิดจริงๆ ตอนนั้นพ่ออ่อนแอ พ่อคิดว่าชีวิตคู่ของเราคงไปไม่รอด แต่พ่อเลือกกลับมาเพราะพ่อรักครอบครัวนี้ พ่อสัญญากับตัวเองว่าจะไม่ทำผิดพลาดอีก มินตรายังรู้สึกโกรธ แต่ในขณะเดียวกัน เธอก็เห็นความเสียใจจริงๆในดวงตาของพ่อ ดวงตาที่เธอเคยเชื่อใจมาตลอด พ่อกุมมือลูกสาว ความผิดพลาดของพ่อไม่ควรทำให้หนูหมดศรัทธาในความรัก เพราะความรักไม่ใช่แค่เรื่องที่สวยงาม มันคือการให้อภัย การพยายาม และการเลือกกันซ้ำๆแม้จะผ่านความเจ็บปวด คำพูดนั้นทำให้มินตรานิ่งไป เธอคิดถึงแม่ แม่ที่เลือกให้อภัยและสร้างครอบครัวต่อไป แม้จะต้องเจ็บปวด ความรู้สึกในใจของมินตราเริ่มเปลี่ยน เธอเริ่มเข้าใจว่า บางครั้งความลับในครอบครัวไม่ได้มีไว้เพื่อทำร้าย แต่มีไว้เพื่อปกป้องสิ่งสำคัญ และบางครั้งการรู้ความจริง ก็ทำให้เราเข้าใจความรักลึกซึ้งกว่าเดิม มินตราไม่พูดอะไร เธอนั่งฟังเสียงลมที่พัดผ่าน ใบมะม่วงไหวเบาๆ เหมือนกำลังปลอบโยนหัวใจที่สับสนของเธอ พ่อและแม่ยังนั่งข้างเธอ ไม่มีใครพูดอะไร แต่ความเงียบนั้นเต็มไปด้วยความหมาย เหมือนทุกคนกำลังรอให้เธอเป็นคนตัดสินใจ มินตรามองท้องฟ้าที่เริ่มมืด ในใจเธอรู้ดีว่า สิ่งที่เธอจะพูดต่อไป อาจเปลี่ยนอนาคตของครอบครัวนี้ไปตลอดกาล เธอสูดลมหายใจลึก และหันไปมองพ่อกับแม่ ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตา แต่ก็มีประกายความเข้มแข็งที่ไม่เคยมีมาก่อน เธออ้าปากจะพูด และนี่คือจุดเริ่มต้นของการตัดสินใจครั้งสำคัญ ที่อาจทำให้เธอมองครอบครัว ต่างออกไปตลอดชีวิต มินตรานั่งเงียบ เสียงจิ้งหรีดเริ่มดังขึ้นท่ามกลางความมืดที่คืบคลาน ดวงจันทร์เต็มดวงส่องแสงลงมาเหนือสวนมะม่วง ให้แสงสลัวที่อ่อนโยนราวกับกำลังโอบกอดครอบครัวที่กำลังสั่นคลอน เธอกำลังต่อสู้กับความรู้สึกหลายอย่างในใจ ความโกรธที่ยังคงร้อนแรง ความเสียใจที่ทำให้รู้สึกเจ็บลึก และความรักที่ไม่เคยหายไป เธอมองหน้าพ่อ ใบหน้าที่ดูเหนื่อยล้า แต่เต็มไปด้วยความเสียใจอย่างจริงใจ มินตรามองแม่ แม่ที่เธอเคยคิดว่าเข้มแข็งเสมอ วันนี้แม่ดูเปราะบาง แต่ก็ยังมีรอยยิ้มอ่อนๆที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ หนูไม่รู้ว่าตอนนี้หนูควรรู้สึกยังไง น้ำเสียงของมินตราสั่น มันเจ็บนะพ่อ หนูเคยคิดว่าครอบครัวเราสมบูรณ์แบบ หนูเคยภูมิใจที่เล่าเรื่องครอบครัวให้เพื่อนฟัง แต่วันนี้มันเหมือนภาพนั้นแตกสลาย พ่อฟังเงียบๆ สายตาของพ่อเต็มไปด้วยความรู้สึกผิด แต่ก็เต็มไปด้วยความหวังว่าลูกสาวจะเข้าใจ พ่อไม่อยากให้หนูเจ็บ พ่อพูดช้าๆ แต่พ่อก็รู้ว่าพ่อทำให้หนูเจ็บแล้ว พ่อทำผิดจริง และพ่อก็ไม่อาจย้อนเวลากลับไปแก้ไขได้ พ่อทำได้เพียงแค่ทำวันนี้ให้ดีที่สุด และหวังว่าวันหนึ่งหนูจะให้อภัย น้ำตาของมินตราไหลออกมา เธอก้มหน้ามองดินใต้ต้นมะม่วง ภาพความทรงจำในวัยเด็กผุดขึ้นมาในหัว วันที่พ่อสอนเธอขี่จักรยาน วันที่พ่ออยู่ข้างเธอเวลาเธอป่วย วันที่พ่อทำงานหนัก เพื่อให้เธอได้เรียนมหาวิทยาลัยที่ดีที่สุด เธอเริ่มถามตัวเองว่า เธอจะยอมให้ความผิดพลาดครั้งหนึ่งทำลายทุกความทรงจำดีๆที่เคยมีหรือไม่ แม่จับมือของเธอเบาๆ หนูไม่จำเป็นต้องให้อภัยตอนนี้ แม่เข้าใจว่ามันยาก แต่แม่อยากให้หนูรู้ว่า แม่ให้อภัยพ่อมานานแล้ว และเพราะการให้อภัยนั้น เราถึงยังมีครอบครัววันนี้ คำพูดของแม่เหมือนแสงเทียนที่ส่องในความมืด ทำให้หัวใจของมินตราอุ่นขึ้นเล็กน้อย เธอเงยหน้ามองแม่ ในแววตาแม่มีทั้งความเข้มแข็งและความอ่อนโยน มันทำให้มินตราเริ่มเข้าใจความหมายของคำว่าครอบครัว เสียงลมพัดใบมะม่วงไหวเบาๆ เหมือนธรรมชาติกำลังบอกให้เธอใช้หัวใจมากกว่าอารมณ์ มินตราสูดลมหายใจลึก หนูยังไม่รู้ว่าหนูพร้อมจะให้อภัยหรือเปล่า แต่หนูไม่อยากให้เรื่องนี้ทำลายครอบครัวเรา หนูอยากพยายามทำความเข้าใจ และเรียนรู้ที่จะให้อภัยเหมือนแม่ พ่อยิ้มบางๆ น้ำตาเอ่อในดวงตา พ่อสัญญาว่าพ่อจะทำให้หนูเห็น ว่าครอบครัวนี้สำคัญกับพ่อมากแค่ไหน พ่อจะไม่ทำให้หนูผิดหวังอีก คืนนั้นทั้งสามคนนั่งอยู่ใต้ต้นมะม่วงนาน พูดคุยกัน ร้องไห้บ้าง หัวเราะบ้างเมื่อคิดถึงเรื่องเก่าๆ เหมือนกำลังเยียวยาบาดแผลที่ซ่อนมานาน หลายวันต่อมา มินตราเริ่มสังเกตเห็นสิ่งเล็กๆที่เปลี่ยนไป พ่อใส่ใจแม่มากขึ้น กลับบ้านตรงเวลา ชวนทุกคนกินข้าวพร้อมกัน แม้แต่เรื่องเล็กๆอย่างการรดน้ำต้นไม้ พ่อก็ชวนเธอไปช่วย เหมือนต้องการใช้เวลาร่วมกันให้มากที่สุด หัวใจของมินตราค่อยๆอ่อนลง เธอเริ่มยิ้มให้พ่อเหมือนเมื่อก่อน เริ่มเล่าเรื่องที่โรงเรียนให้พ่อฟัง และเริ่มรู้สึกว่าครอบครัวนี้ยังคงเป็นที่ปลอดภัยสำหรับเธอ เย็นวันหนึ่ง หลังจากกลับมาจากทำงาน เธอเห็นพ่อกับแม่ยืนจับมือกันมองพระอาทิตย์ตก ภาพนั้นทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น เธอเดินเข้าไปยืนข้างๆ และพูดเบาๆ หนูให้อภัยพ่อแล้วนะ พ่อหันมามอง น้ำตาไหลโดยไม่รู้ตัว แม่ยิ้มและกอดลูกสาวแน่น ช่วงเวลานั้นทำให้มินตราเข้าใจว่า การให้อภัยไม่ใช่การลืมความผิดพลาด แต่คือการเลือกที่จะไม่ให้ความเจ็บปวด ควบคุมชีวิตเราอีกต่อไป เธอเริ่มเรียนรู้ว่าความรักในครอบครัวไม่ใช่ภาพที่สมบูรณ์แบบ มันคือการผ่านความผิดพลาดความเสียใจและความเจ็บปวด แล้วเลือกที่จะเดินไปข้างหน้าด้วยกัน มินตรานั่งเขียนบันทึกในคืนนั้น เธอเขียนว่า วันนี้ฉันเข้าใจแล้วว่าครอบครัวไม่ใช่การไม่มีปัญหา แต่คือการอยู่ข้างกันแม้ในวันที่เลวร้ายที่สุด และการให้อภัยคือของขวัญที่เรามอบให้ทั้งตัวเองและคนที่เรารัก หลังจากวันนั้น มินตรามองครอบครัวต่างไปจริงๆ เธอไม่มองเห็นแค่รอยยิ้มที่สวยงาม แต่เธอเห็นความพยายามที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังรอยยิ้มนั้น เธอเห็นน้ำตาที่แม่เคยหลั่ง เห็นความผิดหวังที่พ่อเคยมี และเห็นความเข้มแข็งที่ทำให้พวกเขายังยืนหยัด มินตราเลือกที่จะใช้บทเรียนนี้กับชีวิตตัวเอง เธอให้อภัยเพื่อนที่เคยทำให้เธอโกรธ เธอเข้าใจมากขึ้นเวลาคนที่เธอรักทำผิดพลาด และเธอเรียนรู้ที่จะมองคนอื่นด้วยหัวใจที่อ่อนโยนกว่าเดิม ทุกครั้งที่เธอนั่งใต้ต้นมะม่วง เธอจะยิ้มเมื่อนึกถึงวันนั้น วันที่ความลับเกือบทำให้ครอบครัวแตกสลาย แต่กลับกลายเป็นวันที่ทำให้ครอบครัวแน่นแฟ้นกว่าเดิม ข้อคิดของเรื่อง ความลับอาจทำให้เรารู้สึกเจ็บปวดเมื่อถูกเปิดเผย แต่ความจริงก็สามารถเยียวยาได้ ถ้าเราเผชิญหน้าด้วยหัวใจที่เปิดกว้าง การให้อภัยไม่ใช่สิ่งที่ง่าย แต่คือสิ่งที่ทำให้เราก้าวพ้นความเจ็บปวด และสร้างอนาคตใหม่ที่สวยงาม ครอบครัวที่สมบูรณ์ไม่ใช่ครอบครัวที่ไม่มีรอยร้าว แต่คือครอบครัวที่เลือกจะซ่อมรอยร้าวนั้นด้วยความรัก หลังจากคืนนั้น ชีวิตในบ้านไม้สองชั้นค่อยๆเปลี่ยนไปทีละน้อย ไม่ใช่เพราะทุกอย่างกลับไปเหมือนเดิม แต่เพราะทุกคนพยายามสร้างสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม มินตราตื่นเช้าขึ้นมาด้วยความรู้สึกที่ต่างออกไป เธอมองเห็นพ่อแม่กินข้าวเช้าด้วยกัน เสียงหัวเราะของแม่ฟังดูจริงใจมากกว่าก่อน พ่อคอยตักกับข้าวให้แม่ และมองแม่ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความใส่ใจ มินตราได้เรียนรู้ว่าความรักไม่ได้ตายไปเพราะความผิดพลาด แต่กลับเติบโตแข็งแรงขึ้นเมื่อผ่านการให้อภัย วันหนึ่งมินตราเดินเล่นในตลาดใกล้บ้าน แสงแดดบ่ายส่องกระทบหลังคาสังกะสีจนแสบตา กลิ่นข้าวเหนียวปิ้งและไก่ย่างลอยมาตามลม ทำให้เธอนึกถึงสมัยเด็กที่พ่อเคยพามากินขนมทุกวันเสาร์ เธอหยุดยืนหน้าร้านเก่าๆ ภาพพ่อในวัยหนุ่ม และแม่ในวัยสาวผุดขึ้นมาในความคิด เธอนึกถึงเรื่องราวที่แม่เล่า นึกถึงความเจ็บปวดที่ทั้งคู่ผ่าน และความเข้มแข็งที่ทำให้ครอบครัวยังคงอยู่ มินตราตัดสินใจซื้อขนมหวานกลับบ้าน เมื่อกลับไปถึงเธอวางถุงขนมไว้บนโต๊ะ พ่อแม่หนูซื้อมาฝาก พ่อมองแล้วหัวเราะเบาๆ นี่มันของโปรดพ่อสมัยก่อนเลยนะ ทุกคนกินขนมด้วยกัน เสียงหัวเราะดังขึ้นในบ้าน บรรยากาศอบอุ่นราวกับบ้านหลังนี้หายใจได้อีกครั้ง ในคืนนั้นมินตราออกมานั่งใต้ต้นมะม่วง เธอหยิบสมุดบันทึกออกมา แสงไฟจากบ้านส่องลอดมาถึงเพียงเล็กน้อย แต่ก็พอให้เธอเขียน ฉันเริ่มเห็นความสวยงามของความไม่สมบูรณ์แบบ ความลับที่ฉันเคยกลัววันนี้กลายเป็นบทเรียน มันทำให้ฉันรู้ว่ามนุษย์ทุกคนทำผิดพลาด และความรักคือการเลือกกันใหม่ในทุกๆวัน ฉันอยากให้ครอบครัวของฉันเป็นตัวอย่างของความเข้มแข็ง ไม่ใช่เพราะเราไม่เคยเจ็บปวด แต่เพราะเราไม่ยอมแพ้ต่อความเจ็บปวด หลายเดือนผ่านไป มินตราเริ่มเห็นผลของการเปลี่ยนแปลง พ่อกลับบ้านเร็วกว่าเดิม แม่มีรอยยิ้มมากขึ้น ครอบครัวใช้เวลาร่วมกันมากขึ้น และความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับพ่อก็ดีขึ้นอย่างชัดเจน แต่ชีวิตก็ยังมีบททดสอบใหม่เสมอ วันหนึ่งพ่อได้รับโทรศัพท์จากเพื่อนเก่าที่ต่างจังหวัด บอกว่าผู้หญิงที่เคยเขียนจดหมายถึงพ่อป่วยหนัก เธออยากเจอพ่อครั้งสุดท้าย มินตราได้ยินเรื่องนี้โดยบังเอิญ หัวใจเธอเต้นแรงอีกครั้ง ความทรงจำเก่าๆกลับมา เธอรู้สึกไม่สบายใจ เธอเดินไปคุยกับแม่ แม่เงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะยิ้ม หนูรู้ไหมบางครั้งการปิดฉากเรื่องราวก็สำคัญ ไม่ใช่เพื่อตัวเขา แต่เพื่อตัวเราเอง แม่จะไปกับพ่อ หนูอยากไปด้วยไหม มินตราลังเล แต่ในที่สุดเธอก็ตัดสินใจไป เพราะเธออยากรู้สึกว่าเรื่องราวนี้ปิดลงจริงๆ วันรุ่งขึ้นพวกเขาเดินทางไปต่างจังหวัด บ้านของผู้หญิงคนนั้นอยู่ใกล้ทุ่งนา ลมพัดหญ้าไหวเป็นคลื่น เสียงนกกระยางบินผ่านท้องฟ้าสีฟ้าใส เมื่อพวกเขาเข้าไปในบ้าน หญิงชราที่นอนอยู่บนเตียงหันมามอง ดวงตาเธอเต็มไปด้วยน้ำตา ขอบคุณที่มา เสียงเธอแผ่ว ฉันไม่ได้อยากทำลายครอบครัวของคุณ ฉันแค่อยากบอกลาและขอบคุณ ที่คุณเคยทำให้ช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตฉันมีความหมาย มินตรามองเหตุการณ์ตรงหน้า เธอรู้สึกแปลก ความโกรธที่เคยมีหายไป มีเพียงความสงสารและความเข้าใจ เธอเดินเข้าไปใกล้ หนูเคยโกรธมาก แต่วันนี้หนูอยากขอบคุณที่ทำให้หนูได้เรียนรู้ ว่าความรักของพ่อกับแม่แข็งแรงแค่ไหน เพราะถ้าไม่เกิดเรื่องนี้ หนูคงไม่รู้ว่าการให้อภัยมีค่าขนาดไหน น้ำตาไหลจากดวงตาของหญิงชรา เธอยิ้มอ่อน เธอเป็นเด็กที่มีหัวใจสวยงามมาก ฉันดีใจที่ได้พบเธอ หลังจากออกจากบ้าน ทุกคนเงียบไปนาน ลมเย็นพัดผ่านทุ่งนา ท้องฟ้าเริ่มเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อน เหมือนธรรมชาติกำลังบอกว่าบทหนึ่งของชีวิตกำลังจบลงอย่างสงบ คืนนั้นมินตรามองดวงดาวบนท้องฟ้า เธอรู้สึกเบาสบาย เหมือนปลดภาระที่แบกไว้มานาน เมื่อกลับถึงบ้าน เธอรู้สึกว่าบ้านไม้หลังนี้อบอุ่นกว่าเดิม ไม่ใช่เพราะมันสมบูรณ์แบบ แต่เพราะทุกคนเรียนรู้ที่จะซื่อสัตย์และให้อภัยกันอย่างแท้จริง หลายปีต่อมา มินตราโตขึ้น เธอแต่งงานและมีครอบครัวของตัวเอง ในวันที่ลูกสาวของเธอเริ่มโตพอที่จะถามเรื่องความรัก มินตราเล่าเรื่องราวของตัวเองให้ฟัง แม่เคยโกรธพ่อของแม่มาก แต่แม่ก็เรียนรู้ว่าการให้อภัยทำให้ครอบครัวอยู่รอด แม่อยากให้หนูรู้ว่าความรักไม่ใช่เรื่องของความสมบูรณ์แบบ แต่มันคือการยืนหยัด และเลือกกันแม้ในวันที่ยากที่สุด ลูกสาวของมินตราฟังอย่างตั้งใจ ดวงตาเป็นประกาย หนูอยากมีครอบครัวที่แข็งแรงแบบนี้เหมือนกัน มินตรายิ้ม เธอมองไปที่ต้นมะม่วงที่ยังคงยืนต้นอยู่ในสวน ใบของมันไหวตามลม เหมือนกำลังพยักหน้าเห็นด้วยกับสิ่งที่เธอพูด เธอรู้ดีว่าเรื่องราวในอดีตจะอยู่กับเธอตลอดไป แต่แทนที่จะทำให้เจ็บปวด มันกลายเป็นแรงบันดาลใจ ให้เธอสร้างครอบครัวที่อบอุ่น เต็มไปด้วยความเข้าใจและการให้อภัย มินตราวางมือบนลำต้นมะม่วง กระซิบเบาๆ ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันมองครอบครัวต่างไปตลอดกาล หลายปีผ่านไป ต้นมะม่วงหน้าบ้านยังคงยืนต้นสูงใหญ่ แม้กิ่งก้านจะเปลี่ยนไปตามฤดูกาล แต่มันยังคงเป็นสัญลักษณ์ของวันนั้น วันที่มินตราได้เรียนรู้ว่าความจริง แม้จะเจ็บปวด ก็สามารถเปลี่ยนชีวิตคนได้ มินตราโตเป็นผู้หญิงที่เข้มแข็ง เธอทำงานเป็นครูสอนเด็กมัธยมในโรงเรียนเล็กๆใกล้บ้าน เด็กๆรักเธอเพราะเธอไม่ใช่แค่ครูที่สอนบทเรียน แต่เธอสอนให้พวกเขาเข้าใจชีวิต ทุกครั้งที่มีเด็กมาปรึกษาเรื่องครอบครัว มินตราจะฟังอย่างตั้งใจ เธอไม่เคยตัดสิน เธอรู้ดีว่าทุกครอบครัวมีเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ บางเรื่องก็สวยงาม บางเรื่องก็เต็มไปด้วยความเจ็บปวด วันหนึ่ง เด็กผู้หญิงคนหนึ่งชื่อแป้งร้องไห้มาหาเธอ แป้งบอกว่าพ่อแม่กำลังจะหย่ากัน บ้านเต็มไปด้วยเสียงทะเลาะทุกวัน แป้งรู้สึกเหมือนบ้านไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป มินตรากุมมือของแป้ง ครูไม่รู้ว่าจะหยุดปัญหาของพ่อแม่หนูได้ไหม แต่ครูรู้ว่าหนูเข้มแข็งพอที่จะผ่านมันไปได้ และวันหนึ่งหนูจะเข้าใจว่าแม้บ้านจะไม่สมบูรณ์แบบ มันก็ยังเป็นบ้านของหนู และหนูสามารถสร้างบ้านของตัวเองที่อบอุ่นกว่าเดิมได้ แป้งมองหน้ามินตรา น้ำตาไหลแต่ก็ยิ้มออก คำพูดนั้นเหมือนทำให้เธอมีความหวัง ในเย็นวันนั้น มินตรากลับบ้าน ลูกสาวตัวเล็กของเธอนั่งรอที่ระเบียง เธอยกหนังสือภาพมานั่งอ่านให้ลูกฟัง เสียงหัวเราะของลูกดังไปทั่วสวน พ่อกับแม่ที่นั่งดื่มชาอยู่ข้างๆ มองภาพนั้นแล้วยิ้ม แม่พูดเบาๆ หนูทำได้ดีมากมินตรา หนูเปลี่ยนเรื่องราวที่เคยเจ็บปวด ให้กลายเป็นแรงบันดาลใจได้จริงๆ มินตรายิ้ม เธอรู้ดีว่าบาดแผลในอดีตไม่เคยหายไป แต่มันกลายเป็นรอยแผลที่ทำให้เธออ่อนโยนกับผู้อื่นมากขึ้น หลายเดือนต่อมา โรงเรียนของมินตราจัดงานวันครอบครัว เธอได้รับเชิญให้ขึ้นพูดบนเวที หัวข้อคือบ้านในใจฉัน เธอยืนบนเวที แสงไฟส่องลงมา คนในโรงยิมเงียบกริบ เมื่อก่อนฉันเคยคิดว่าครอบครัวที่สมบูรณ์แบบ ต้องไม่มีรอยร้าวไม่มีความลับ แต่เมื่อฉันโตขึ้น ฉันพบว่าความสมบูรณ์แบบไม่ได้ทำให้ครอบครัวแข็งแรง สิ่งที่ทำให้ครอบครัวแข็งแรงคือการให้อภัย การสื่อสาร และการเลือกอยู่ข้างกันแม้ในวันที่เราผิดหวังกันที่สุด เสียงปรบมือดังขึ้น หลายคนมีน้ำตา พ่อแม่บางคนหันไปกุมมือลูก ลูกหลายคนหันไปกอดพ่อแม่ หลังจบงาน ผู้ปกครองหลายคนเดินเข้ามาขอบคุณมินตรา บอกว่าคำพูดของเธอทำให้พวกเขากลับไปคิด ว่าพวกเขาจะไม่ปล่อยให้ปัญหาทำลายครอบครัว คืนนั้นมินตรากลับมานั่งใต้ต้นมะม่วงอีกครั้ง ลมเย็นพัดใบไม้ร่วงลงมา เธอเงยหน้ามองดวงดาว ในใจเต็มไปด้วยความสงบ เธอรู้แล้วว่าชีวิตของเธอมีหน้าที่สำคัญ หน้าที่ที่จะถ่ายทอดบทเรียนนี้ต่อไป ไม่ให้ความลับที่เจ็บปวดเป็นเพียงบาดแผล แต่ให้มันเป็นบทเรียนที่ส่องทางให้คนอื่น วันเวลาผ่านไป ลูกสาวของมินตราเริ่มเป็นวัยรุ่น มีปัญหาทะเลาะกับเพื่อนที่โรงเรียน กลับมาบ้านด้วยสีหน้าเศร้า มินตรากอดลูก หนูรู้ไหมลูก แม่ก็เคยโกรธเพื่อน เคยโกรธคนในครอบครัว แต่แม่ก็เรียนรู้ว่าความโกรธไม่ช่วยอะไร สิ่งที่ช่วยคือการพูดความจริง และการให้อภัยเมื่อถึงเวลา ลูกสาวเงียบไป จากนั้นก็ยิ้ม หนูจะลองขอโทษเพื่อนพรุ่งนี้ มินตรากอดลูกแน่น เธอรู้สึกว่าบทเรียนที่เธอเคยได้รับกำลังไหลต่อไปสู่รุ่นถัดไป ในวันครบรอบวันแต่งงานของพ่อแม่ มินตราจัดงานเล็กๆที่บ้าน มีเพียงคนในครอบครัว พ่อแม่ยืนจับมือกัน น้ำตาแห่งความสุขเอ่อในดวงตา ขอบคุณที่เราไม่ยอมแพ้กัน แม่พูดกับพ่อ เพราะถ้าเรายอมแพ้วันนั้น เราคงไม่มีวันนี้ มินตรามองภาพนั้นด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยความรัก เธอรู้แล้วว่าแม้ความลับจะเคยทำให้ครอบครัวสั่นคลอน แต่มันก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ครอบครัวนี้แข็งแรง เธอเดินออกมาที่สวน มองต้นมะม่วงที่ตอนนี้ออกผลเต็มต้น เด็กๆวิ่งเล่นรอบต้นไม้ เสียงหัวเราะดังสะท้อน มินตรายิ้ม แล้วพูดกับตัวเองเบาๆ ความลับที่เคยทำให้ฉันกลัว วันนี้กลายเป็นเหตุผลที่ทำให้ฉันเชื่อในความรัก มากกว่าเดิม หลายปีต่อมา ลูกสาวของมินตราเข้าเรียนมหาวิทยาลัย บ้านที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะกลับเงียบเหงาลง มินตราเดินผ่านห้องนอนลูก มองเตียงที่ว่างเปล่า แล้วถอนหายใจยาว เธอรู้สึกเหมือนชีวิตกำลังเปลี่ยนไปอีกครั้ง ความเงียบทำให้เธอนึกถึงอดีต นึกถึงวันที่เธอค้นพบจดหมายในกล่องไม้ วันที่ทุกอย่างในครอบครัวเหมือนจะพังทลาย วันหนึ่ง แม่ของมินตราล้มป่วยกระทันหัน ต้องเข้ารักษาในโรงพยาบาล มินตรานั่งเฝ้าแม่ข้างเตียง ได้ยินเสียงเครื่องวัดชีพจรดังเป็นจังหวะสม่ำเสมอ แม่จับมือของมินตราไว้แน่น ลูก มีบางอย่างที่แม่อยากให้ลูกทำแทนแม่ มินตราพยักหน้า แม่พูดมาเถอะ แม่ยิ้มบาง แม่อยากให้ลูกไปเยี่ยมผู้หญิงคนนั้น คนที่เขียนจดหมายถึงพ่อของลูก แม่รู้ว่าลูกเคยโกรธ แต่แม่ไม่อยากให้ลูกแบกความโกรธไปจนแก่ หัวใจมินตราเต้นแรง เธอไม่เคยคิดว่าจะได้ยินคำขอแบบนี้จากแม่ แต่แววตาของแม่เต็มไปด้วยความสงบ ราวกับว่าการให้อภัยครั้งนี้ จะทำให้แม่สบายใจ มินตราเดินทางไปยังหมู่บ้านเล็กๆที่อยู่ไกลออกไป บ้านไม้เก่าๆหลังหนึ่งตั้งอยู่ท่ามกลางทุ่งนา หญิงชราผมขาวเปิดประตูออกมา แววตาของเธอเต็มไปด้วยความตกใจและน้ำตา เธอ คือลูกของเขาใช่ไหม มินตรานิ่ง หัวใจเธอเต้นแรง ใช่ค่ะ ฉันคือลูกของเขา หญิงชราน้ำตาไหล ขอโทษ ฉันไม่เคยอยากทำร้ายครอบครัวของเธอ แต่ความรักมันซับซ้อน บางครั้งเราก็ทำผิดพลาดเพราะคิดว่ามันคือทางออก มินตรานั่งฟังเงียบๆ เธอไม่ได้พูดอะไร เพียงแต่น้ำตาไหลออกมา เมื่อหญิงชราเล่าเรื่องราวทั้งหมด มินตรารู้สึกเหมือนยกภูเขาออกจากอก ความโกรธที่เคยเก็บไว้มานานค่อยๆละลาย ก่อนกลับ เธอกุมมือหญิงชรา ฉันให้อภัยคุณค่ะ เพราะฉันไม่อยากให้เรื่องนี้ตามหลอกหลอนฉันอีกต่อไป หญิงชรายิ้ม เป็นรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความโล่งใจ เมื่อกลับมาถึงบ้าน มินตราบอกแม่ถึงสิ่งที่เธอทำ แม่ยิ้มทั้งน้ำตา ขอบใจลูก แม่อยากให้ครอบครัวเราหายใจได้เต็มปอดอีกครั้ง ไม่นานหลังจากนั้น แม่จากไปอย่างสงบ ในวันงานศพ พ่อยืนจับมือมินตรา ลูกทำให้แม่จากไปอย่างมีความสุข พ่อภูมิใจในตัวลูก คำพูดนั้นทำให้มินตราร้องไห้ออกมา น้ำตาเธอเต็มไปด้วยทั้งความเสียใจและความขอบคุณ หลังจากงานศพ มินตราใช้เวลาหลายเดือนปรับตัว เธอเริ่มเขียนบันทึก เขียนถึงความรู้สึก เขียนถึงสิ่งที่เธอเรียนรู้ บันทึกนั้นต่อมากลายเป็นหนังสือเล่มเล็ก ชื่อว่าบ้านที่ไม่สมบูรณ์แบบ หนังสือขายดีในชุมชน หลายคนเขียนจดหมายมาบอกว่า หนังสือของเธอช่วยให้พวกเขากล้าคุยกับครอบครัวเรื่องที่ซ่อนอยู่ มินตราเริ่มถูกเชิญไปพูดตามงานต่างๆ เธอเล่าประสบการณ์ตรงของตัวเอง เล่าอย่างจริงใจ ทำให้คนฟังรู้สึกว่าพวกเขาไม่ได้อยู่คนเดียว เธอสอนให้ผู้คนรู้จัก การให้อภัย การเผชิญความจริง และการสร้างบ้านในแบบที่ตัวเองอยากมี วันหนึ่ง ลูกสาวกลับมาบ้านพร้อมข่าวดี แม่หนูมีคนที่หนูอยากแต่งงานด้วย มินตรายิ้ม แม่ดีใจที่หนูเจอคนที่หนูรัก จำไว้นะลูก บ้านที่หนูสร้างไม่ต้องสมบูรณ์แบบ ขอแค่เต็มไปด้วยความจริงใจและความเข้าใจ มันก็จะเป็นบ้านที่อบอุ่นที่สุดแล้ว วันแต่งงานของลูกสาว มินตรายืนมองเวที เสียงเพลงช้าๆลอยมา เธอรู้สึกเหมือนหัวใจเธอเต้นตามจังหวะเพลง พ่อที่ตอนนี้แก่ชรานั่งอยู่ข้างๆ เขายิ้มแล้วพูดเบาๆ เห็นไหมลูก สุดท้ายความลับที่เราเคยกลัว กลายเป็นบทเรียนที่ทำให้เรารักกันมากขึ้น มินตราพยักหน้า หนูรู้แล้วพ่อว่าไม่มีครอบครัวไหนที่สมบูรณ์แบบ แต่เราสามารถเลือกที่จะรักกัน แม้ในวันที่ทุกอย่างไม่สมบูรณ์ หลังงานแต่ง มินตราเดินกลับมานั่งใต้ต้นมะม่วง เธอมองท้องฟ้ายามค่ำ ลมพัดเบาๆ กลิ่นดินหอมเหมือนวันฝนตก เธอยกมือขึ้นปาดน้ำตา แต่คราวนี้เป็นน้ำตาแห่งความสุข เธอรู้แล้วว่าการเดินทางของเธอ เต็มไปด้วยเหตุผล ทุกความเจ็บปวดนำเธอมาถึงวันนี้ และเธอก็สัญญากับตัวเอง ว่าจะเล่าบทเรียนนี้ให้คนรุ่นหลังฟัง ตราบเท่าที่เธอยังมีลมหายใจ หลายเดือนหลังงานแต่ง มินตรานั่งเขียนบันทึกเล่มใหม่ เธอเขียนถึงการเดินทางทั้งชีวิต ตั้งแต่วันที่เธอเจอกล่องไม้ วันที่เธอร้องไห้และโกรธ จนถึงวันที่เธอให้อภัย เธอเขียนด้วยรอยยิ้ม ไม่ใช่น้ำตา เพราะตอนนี้เธอมองความลับนั้น เป็นส่วนหนึ่งของเรื่องราวที่สวยงาม ในเย็นวันหนึ่ง หลานตัวน้อยของมินตราวิ่งเล่นอยู่ใต้ต้นมะม่วง เสียงหัวเราะดังไปทั่วสวน พ่อของมินตรานั่งมองภาพนั้น ยิ้มอย่างพอใจ มินตรานั่งลงข้างพ่อ พ่อ เรามาไกลมากแล้วนะคะ พ่อพยักหน้า ใช่ลูก เราเคยผ่านวันที่เจ็บปวด แต่เพราะวันนั้น วันนี้จึงงดงามกว่าเดิม ดวงอาทิตย์ค่อยๆลับขอบฟ้า ท้องฟ้าเป็นสีส้มทอง มินตรามองภาพนั้นแล้วหายใจลึก หัวใจเธอสงบ เธอรู้แล้วว่าความลับ ไม่ใช่สิ่งที่จะต้องกลัว แต่เป็นบทเรียน ที่ทำให้เธอและครอบครัวเข้าใจกันมากขึ้น ก่อนลุกขึ้น มินตราพึมพำกับตัวเองเบาๆ บ้านของฉันอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่บ้านหลังนี้เต็มไปด้วยความรัก และนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด เสียงหัวเราะของหลานยังดังอยู่ กลิ่นดอกมะลิลอยมาตามลม และในค่ำคืนนั้น มินตรารู้ว่าเธอได้คืนความสงบสุขให้กับบ้านของเธออย่างแท้จริง เรื่องราวของเธอจบลง แต่บทเรียนจากบ้านหลังนี้ จะยังคงอยู่ และส่องทางให้คนรุ่นต่อๆไป